จะมาสอนเปลี่ยน Android กลายเป็น iPhone หรือ iOS เห็นปุ่มนี้ไหม ผมโดดมาแล้วดูข้างบนไว้ ตรงแบตเตอรี่ ดูเวลาลงมาเหมือน iPhone มากๆ แต่แค่ว่าจอมันไม่ดีเท่านั้นแหละภาพก็เลยไม่ชัด พิมพ์ไปตรงนี้พิมพ์ว่า แล้วก็จะเอาลง YouTube มาสอนเปลี่ยน Android กลายเป็น iOS LEN LEA เป็นฝึก ฟรีนั่นแหละครับ ลองพิมพ์ดู ตอนนี้ผมใช้ 4G ใช้ 4G แต่ก็เปลี่ยนเป็น iPhone ได้
เอาโดนเอา โดน
ตรงนี้มันไม่มีให้ดูใช่ไหม ได้คนมาที่นี่โอ้ VVFwave kung นี่คือน้องคุณเว็บ มาเอา มาชอดูวะ ง่ายภายใน2 นาทีแค่นั้นแหละเอาเลย ยาก แต่ผมจะสตรีมเปิดกล้อง จำไว้ อัปเดตตัวแอปนี้ แรกเลยทีเดียว
เออ
ภายใน2 นาที
เอาไม่มีฝาเอาหนูไม่มีสีขาวเอาสีชมพูมาเป็นผมให้ไออาบิโด
นี่นะจะกดปุ่มนี้ นี่เป็นแนะนำเลยนี่ตัวนี้นี่ นะอันนี้ไม่ต้องหรอกผมไม่รู้เนี่ย ต้องคนโหลดมาแล้ว เนี่ยต้องคนโหลดมาแล้ว หายก็เปิด เข้าไป ดู เป็นไงไอโฟนออนเนาะ อันนะ อ้าวเฮ้ย คลิปนี้ก็ต้องไปแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดตามกด subscribe นี่เจ๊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 ไป